นี่จ้ะจอยก็ได้นึ่งเอาไว้หมดแล้วจ้ะนะก็ทำประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆแต่สำหรับจอยจอยชอบนะเห็ดอย่างเงี้ยจอยชอบจ้ะอร่อยสำหรับจอยอร่อยดีจ้ะหอมอร่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เนาะแดดดีจ้ะวันนี้ตากผ้าเพิ่งเสร็จจอยก็จะมาไอ้นี่จะนึ่งเห็ดที่เก็บมา เมื่อวานนี่แหละ นะเมื่อวานก็ได้ทำความสะอาดเก็บมาทำความสะอาดแล้วก็จะมานึ่งเอาไว้จะจอยจะ นึ่งหมดทุกถุงเลยนะเพื่อนๆนะจอยจะไม่เก็บสดเอาไว้เดี๋ยวมันจะเสีย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนจอยก็จะมานึ่งเห็ดนะเพื่อนๆนะไม่ต้มถ้าต้มแล้วเขาจะอมน้ำจ้ะจอยจะใช้วิธีการนึ่ง เก็บถนอมเห็ดเอาไว้นะเพื่อนๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจอยก็จะนำมาทำอาหารแต่ว่าจะแบ่งนึ่งเอาไว้ก่อนจ้ะ ใช้วิธีการนึ่งเพราะว่าเห็ดชนิดนี้น้ำเยอะ จอยก็เลยนึ่งจ้ะแบ่งนึ่งสัก 2-3 ถุงจ้ะ ไอ้ฟองมันขึ้นทำไอ้ฟองเห็ดมันขึ้นจ้ะตอนมันเดือดเนาะอันนี้ก็คือยุบตัวลงประมาณนี้จ้ะเนื้อก็จะใส ใสขาวจ้ะจอยก็จะมาผึ่งจ้ะ เอาออกผึ่งกับตะแกรง ขี้เกียจเอาซึงออกมาจ้ะ ก็ทำแบบนี้แหละ พอนึ่งไปเรื่อยๆเขาก็หดตัวนะเพื่อนๆนะถึงจะดอกใหญ่แต่ว่า เนาะนึ่งไปแล้วก็ มันก็ยุบตัวธรรมดานั่นแหละจ้ะ เห็ดทุกชนิดเหมือนผักนั่นแหละ วิธีการล้างทำความสะอาดก็ดูในคลิปแรกเลยนะเพื่อนๆนะ อันนี้คือคลิปที่แบบว่าเก็บถนอมเห็ดจ้ะ อ้าว กะดูเอาจะไม่ตั้งเวลาในการนึ่งนะเพื่อนๆนี่ก็จะประมาณนี้จ้ะนี่ เนื้อเขา ที่เป็นจุดดำๆนี่คือมันมาจากไอ้นี่จ้ะนะข้างบนเนี่ย ได้นึ่งไปแล้วเพื่อนๆถ่ายไว้เดี๋ยวให้ดู อันนี้จอยก็นึ่งมามันก็จะหดตัวได้ประมาณนี้นะ รสชาติมันก็ กึ๋นๆดีจ้ะ คล้ายๆเนี่ย
รสชาติเขาก็อร่อยอยู่จ้ะ มีความหวาน เห็ดอันเนี้ยมีความหวานนะ แล้วก็กลิ่นก็ไม่มีกลิ่นแล้วจ้ะ ไม่มี เรานึ่งสุกดีๆ มันก็จะไม่มีกลิ่นเหมือนแตงโมละ จะมีรสชาติหวาน เด้งดึงๆดีจ้ะ มีความเด้ง มีความดึงกึ่นๆนะ แล้วแต่คนชอบนะ เหมือนถ้าว่าคนบอกว่าเห็ดผึ้งอร่อย สำหรับจอยก็กินได้ แต่ถามว่าอร่อยแบบที่เราชอบไหม มันไม่ถึงกับชอบไงเห็ดผึ้งน่ะนะเพื่อนๆนะ ถ้าให้เลือกกินเห็ดผึ้งกับเห็ดเม่นจอยชอบเห็ดเม่นมากกว่า เพราะอีกอย่างหนึ่งพวกเห็ดพวกนี้มันไม่มีเมือกไงนะ ที่ชอบคือจอยเป็นคนที่ชอบเห็ดที่ไม่มีเมือก จอยจะนึ่งให้หมดเลยจ้ะ จะไม่เก็บสดเอาไว้ นี่ที่ล้างเอาไว้ก็หั่นไปอย่างนี้เลย แต่ว่าเนื้อเขานะเพื่อนๆจอยจะบอกไว้ว่า พอนึ่งสุกแล้วเอามาฉีกอ่ะ มันเหมือนกับเนื้อไก่ ฉีกแบบพอเส้นไม่ต้องบางมาก เอามาทอดทำเห็ดสามรสจะอร่อย ดูแล้วนะ ดูแบบจากรูปเห็ดแล้วอะนะ บางคนก็เอามาทำน้ำพริกเห็ดหรือป่นเห็ดนั่นแหละ บางคนก็เอามาใส่ต้มยำ ต้มข่าไก่ อะไรประมาณนี้ผัด เอามาทำแบบเห็ดผัดขิงอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะกินเมนูอะไรเราก็ดัดแปลงเอาจ้ะนะ ตามใจที่ว่าเราอยากจะกินอะจ้ะ ตามใจปากเราอะ แต่ฝรั่งส่วนใหญ่เขาก็เอามาผัดกับเนยจ้ะ แล้วก็กินกับแซนด์วิช หรือไม่ก็เอามาตากแห้ง อะไรประมาณนี้ นี่จ้ะ เขาก็จะค้ำอย่างนี้แหละ ที่เก็บมาเยอะๆเมื่อวานก็ประมาณนี้แหละจ้ะ อันนี้จอยก็จะเลื่อนให้เขาอยู่ตรงนั้นเพราะว่าตอนมันเดือดอะฟองมันออกเพื่อนๆจอยไม่อยากจะเอาซึงมันเอาไว้ซึงมา มันนึ่งมันเกะกะจอย ใช้หม้อหุงข้าวนี่แหละ นี่ อันนี้จอยได้นึ่งเมื่อเช้าเนาะ มันก็ไม่ลื่น ไม่มีความลื่นนะ มันคล้ายๆ ถ้าพูดถึงมันก็คล้ายๆเห็ดนางฟ้าอะไรประมาณนี้จ้ะ เนี่ยเราฉีกออกมามันจะมีความเหนียว ความเหนียวเนื้อจะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย มันเหมือนเนื้อจ้ะ เหมือนเนื้อไก่ เหมือนอะไรเงี้ย กรอบกึ่นๆดีจ้ะ มันหวาน พูดไป ถ้ากินไปแล้วก็คล้ายๆพวกเห็ดนางฟ้าจ้ะนะ แต่เห็ดนางฟ้าเขาจะไม่หนาเหมือนอย่างนี้ไง นึกภาพออกไหม อันนี้คือเขาหนา เขาจะมีความแบบกรอบนุ่มกว่า แล้วทีนี้จอยทำอย่างนี้เสร็จแล้วจอยก็จะเอามาทำพวกเมนูอย่างอื่นจ้ะ เอามาผัด เอามาแบบจะว่าจะชุบแป้งทอด ที่แรกก็จอยจะเอาแบบอย่างเงี้ย เอาไว้ชุบแป้งทอดเลยเพื่อนๆ แต่ว่ามันมี คือเนื้อเขามันจะเป็นสปูนอ่ะ มันจะเป็นคล้ายๆฟองน้ำ แต่มันยังไม่แก่นะ อย่างเงี้ย เห็นไหม อย่างเงี้ย เขาจะเป็นสปูนเหมือนฟองน้ำ ทีเนี้ยมันอมน้ำอยู่ไงนะเขาจะมีน้ำ ถ้าเอาไปผัดหรือเราเอาไปชุบแป้งทอดแบบนี้เลยมันน้ำมันออกมามันก็จะทำให้พวก ไอ้เกล็ดขนมปังเราไม่กรอบตอนที่ว่าเย็นแล้วอะเพื่อนๆจอยเลยคิดว่าจอยจะนึ่งก่อนนึ่งแล้วก็ผึ่งให้มันหมาดๆอย่างเงี้ย แล้วจอยถึงจะเอาไปชุบแป้งทอดจ้ะนะ มันได้เยอะนะเพื่อนๆเห็นอย่างเงี้ยเก็บมาอย่างที่เห็นนั่นแหละเยอะอย่างนั้นแหละจ้ะแต่พอไอ้นี่พอ มาลวกแล้ว ไม่ได้มาลวกเอามานึ่งแล้วน่าจะไปลวกนะอย่าไปต้มนะมันจะอมน้ำไปใหญ่เราเอามานึ่งแล้วมันก็ได้แค่นี้แหละจ้ะนะจอยนี่ก็พูดสับให้เพื่อนๆสับสนไปกันใหญ่เนาะโทษทีเพื่อนๆเอ้ย เนี่ย สีก็ค้ำอย่างนี้แหละจ้ะ ถ้าใครชอบกินพวกน้ำพริกเนี่ยโอ้โหเอาไปย่างก็ได้นะเพื่อนๆเอาไปย่างนะเอาไปย่างแล้วก็เอามาตำเป็นน้ำพริกอะจ้ะอันนี้สุกละน้ำเริ่มแห้งจะเติมน้ำ พี่แอนดี้ก็ทำกาแฟ What you say this look like Andy?
Meat.
เหมือนเนื้อจ้ะแอนดี้บอก เหมือนเนื้อสัตว์อะนะ
Meat.
แต่ถามว่าแอนดี้กินไหมแอนดี้ไม่กินนะเพื่อนๆนะแอนดี้กับย่าจอยเขาไม่กิน คือเขาไม่กินพวกเห็ดอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่กินเขาจะกินแต่เห็ดที่ว่าซื้อจ้ะเขารู้ว่ากินได้ เพราะว่าพวกจอยกับย่าก็นั่งอ่านหนังสืออยู่อ่านหนังสือดูใน YouTube ดูช่องฝรั่งต่างๆแต่ละประเทศเขาก็ทำเยอะแยะจ้ะนะ ก็เขาก็กินกันจ้ะไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมากินเหมือนเรานะเพื่อนๆนะมันไม่ใช่จ้ะให้ดูแล้วดูอีกเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆคืออยากให้เพื่อนๆได้รู้ว่ามันกินได้จริงๆจ้ะนี่ หอม เผื่อบางคนเนาะไปเก็บมานะจอยจะที่ว่าจอยทำคลิปล้างแล้วก็มาทำคลิปที่ว่าถนอมเห็ดชนิดนี้เอาไว้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ บางคน เก็บมาล้างอะล้างเป็นนะแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเอ้ยต้องเอาไอ้ตรงข้างบนออกไหมดำๆเนี่ย จอยถึงบอกว่านะถ้าเราไม่ชอบสีดำๆเราก็ลอกออกนะ ลอกออกเหลือแต่เนื้อขาวๆเขาไว้แต่บางคนชอบก็เก็บเอาไว้จะกินได้ทั้งลอกกับไม่ลอกก็กินได้นะการล้างก็คือเราต้องล้างหลายๆน้ำแล้วก็แช่น้ำเกลือแนะนำให้แช่น้ำเกลือเอาเกลือเทใส่น้ำมาแช่ไว้สัก10 นาทีนะอย่างมากก็10 นาทีนะอย่าไปแช่นานกว่านั้นนะเดี๋ยวเห็ดมันจะอมน้ำยิ่งกว่านั้นอีก นั่นแหละจ้ะก็แช่ไว้สัก10 นาทีหรือ5 นาที8 นาทีแล้วแต่เนาะแต่อย่าเกิน10เลย เพราะว่าจะทำให้พวกหนอนเพราะว่าหนอนมันก็ชอบกินเห็ดเนาะหนอนอะไรมาลุงแมลงอะไรเงี้ยมันจะได้ออกมาจากเห็ดจ้ะ นั่นแหละจ้ะแล้วก็คลิปนี้ก็คือทำว่าการถนอมอยากเก็บไว้นานๆถนอมเห็ดไว้กินนานๆเนี่ยทำยังไง
สำหรับจอยนะ เพราะว่าการนึ่ง มันจะไม่อมน้ำมากเหมือนกับการต้มจ้ะ ถึงเราเอาไปต้มเอาไปลวกน้ำอ่ะ มันจะอมน้ำเยอะ แนะนำให้เอาไปนึ่งจ้ะนะ บางคนก็เอาไปตากแดดก็ได้ แต่ว่ามันก็จะแข็งเกิน แนะนำให้นึ่งเย็นแล้วเก็บใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้ ยามจะกินเราก็เอามาลวกน้ำอีกรอบ จะไม่ต้องต้มให้มันจนเละหรอก ลวกน้ำอีกสักรอบ แล้วก็เอาไปประกอบทำอาหาร เพื่อนๆอยากจะกินเมนูอะไรก็เอาไปทำนะ สิ่งที่จอยบอกเนี่ยแหละจ้ะ ก็ง่ายๆ นี่จ้ะ จอยก็ได้นึ่งเอาไว้หมดแล้วจ้ะนะ ก็ทำประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ แต่สำหรับจอย จอยชอบนะ เห็ดอย่างเงี้ย จอยชอบจ้ะ อร่อย สำหรับจอยอร่อยดีจ้ะ หอมอร่อย โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ